ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อนุทินจ่อถอดเทปเศรษฐานะครับจ้อสื่อนอกรั่นกัญชาเสรีอยู่ในนโยบายของรัฐบาลก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับเรื่องของกัญชาเสรีนี่ก็เป็นปัญหาอย่างมากและก็ตอนนี้นะครับถ้าจะนำนะครับกัญชาไปกับที่ยาเสพติดอีกเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาว่าเอ๊ะคนที่ลงทุนไปแล้วมีอะไรไปแล้วแล้วทำถูกต้องเนี่ยจะต้องชดใช้ยังไงอะไรยังไงนี่แหละครับคือถึงได้บอกว่ามันเป็นขบวนการหรือเปล่าที่การวางแผนเอาไว้หรือเปล่าว่าวันนี้นะครับทำออกกฎหมายออกนโยบายมาเนี่ยเพื่อเอื้อพวกพ้องนะครับตนเองหรือเปล่าเพื่อเอื้อกลุ่มของตนเองหรือเปล่าหรือเอื้อผลประโยชน์กับใครหรือเปล่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าออกกฎหมายมาแล้วอะไรมาแล้วนะครับกฎหมายยังไม่ครอบคลุมกฎหมายยังไม่ดีแล้วมีการกลับไปใช้เป็นยาเสพติดเนี่ยก็ต้องมีการ ชดใช้อีกเพราะเอาข้อกฎหมายอันนี้แหละครับผมถึงจะบอกว่านโยบายต่างๆที่รัฐบาลมีนโยบายของต่างๆที่ที่นะครับรัฐมนตรีสสแต่ละคนทำลองดูว่าเขาทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนหรือทำเพื่อกลุ่มนายทุนนะครับกลุ่มผู้มีอิทธิพลหรือนักการเมืองหรือกลุ่มของพวกเขาเองเพื่อจะนะครับเอาผลประโยชน์นั้นเข้ากระเป๋าตัวเองหรือเปล่าก็คงต้องติดตามกันเรื่องนี้อย่างที่บอกว่ากัญชาเสรีสูบกัญชามันได้ประโยชน์อะไรนะครับในการสูบกัญชาผมถามหน่อยครับมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับและกัญชามันเป็นยาเสพติดอยู่ดีๆแล้วจู่ๆนะครับเอากัญชามาให้นะครับถูกกฎหมายซะเสรีซะแล้วก็ก่อเหตุอย่างที่เกิดขึ้น อนุทินนะครับจ่อเทป จ่อถอดเทปเศรษฐาจ้อสื่อนอกรั่นกัญชาเสรีเนี่ยอยู่ในนโยบายรัฐบาล อนุทินยันกัญชามีประโยชน์ทางการแพทย์เศรษฐกิจบรรจุในนโยบายของรัฐบาลแล้วหลังนายกระบุจะนำกลับไปเป็นยาเสพติดชี้หากเปลี่ยนแปลงต้องแก้ไขกฎหมายหลายตัวเยียวยาผู้ทำถูกต้อง ก็เอาไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ไง นะเอาไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ก็ถูกแล้วนะครับเอากลับไปเป็นยาเสพติดถูกแล้วแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์แต่ตอนนี้มันไม่ได้ใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ไง มันเอาไปสูบเสรีผมถามนะครับมันเกิดประโยชน์ทางการแพทย์ตรงไหนนะครับเปิดร้านสูบกันแบบนี้มันเกิดประโยชน์ทางการแพทย์ตรงไหนครับถามหน่อยครับหนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดที่กระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินเนี่ยนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ให้สัมภาษณ์พิเศษผ่านสำนักข่าวนะครับ เฟนิกนะครับยี่สิบสี่ของฝรั่งเศสตอนหนึ่งว่านะครับจะนำกัญชาให้กลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดโดยมองว่าสร้างความเสียหายให้กับคนไทยมากกว่าจะมีผลดีทางเศรษฐกิจว่ายังไม่ได้อ่านแต่ก็มีคนส่งรายมาให้ดูซึ่งคิดว่าการรายงานข่าวครั้งนี้อาจจะต้องมีการถอดเทปดูอีกครั้งซึ่งรัฐบาลชุดนี้มีนโยบายนะครับกัญชาเพื่อการแพทย์เศรษฐกิจและใช้เพื่อการวิจัยและพัฒนาอยู่ในนโยบายที่นายกได้แถลงต่อประชุมที่รัฐสภา เมื่อตอนเข้ารับตำแหน่งใหม่ๆจึงถือว่ามีความชัดเจนถูกต้องครับว่ามีความชัดเจนว่าใช้ในการแพทย์แต่ทุกนี้ทุกวันนี้ผมถามหน่อยเถอะครับว่านะครับสูบกันในบ้านเนี่ยมันคือการแพทย์ตรงไหนครับนะเปิดร้านสูบกันเนี่ยมันคือการแพทย์ตรงไหนครับส่วนตัวเคยมีนโยบายเรื่องนี้มาก่อนตั้งแต่ในสมัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในรัฐบาลที่ผ่านมาก็เห็นด้วยทุกอย่าง จึงออกมาเป็นนโยบายในรัฐบาลชุดนี้ได้และเมื่อได้ชี้แจงต่อรัฐสภานะครับก็เท่ากับเป็นการชี้แจงให้กับประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของนโยบายอาจจะต้องมีการแก้ไขกฎระเบียบต่างๆซึ่งมีผลบังคับใช้อาทินะครับกฎกระทรวงสาธารณสุขประกาศจากนะครับกรมการแพทย์แผนไทยที่ระบุว่าต้องใช้กัญชาอย่างถูกวิธีนะบัญชีการใช้ยาหลักแห่งชาติได้บรรจุยาที่มีส่วนผสมของกัญชานะครับอยู่ในบัญชียาหลักอยู่แล้วมติของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับหรือว่าปปสชุดใหญ่รวมถึงอาจจะต้องมีการเยียวยาผู้ที่ใช้กฎระเบียบกฎนะครับหมายเหล่านี้ทั้งในการปลูกการลงทุนและการผลิต ที่ผลิตตามภายใต้การควบคุมของกฎหมายต่างๆฉะนั้นจึงจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายอาจจะต้องเริ่มจากการแก้ไขกฎหมายซึ่งจะมีอยู่หลายขั้นตอน เมื่อถามว่ารู้สึกอย่างไรหากนายกให้สัมภาษณ์สื่อนั้นเป็นความจริงเพราะที่ผ่านมาก็สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นโครงการดิจิตอลวอลเล็ตรวมถึง Entertainment Complex นายอนุทินกล่าวว่าในด้านของนโยบายตนก็ทำตามหัวหน้ารัฐบาลและตอนนี้ไม่ได้กำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุขแล้วแต่ขอยืนยันว่ากัญชงกัญชาถ้าใช้อย่างถูกวิธีมีประโยชน์และเพิ่มค่าทางเศรษฐกิจได้มีคนได้รับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะครับจากการผลิตภัณฑ์กัญชงและกัญชามากมายอย่างเช่นประเทศเยอรมันและอีกหลายประเทศที่มีความก้าวหน้าทางการแพทย์และเขาก็ยอมรับในการใช้กัญชาทางการแพทย์ไม่ใช่ใช้ในเชิงสันทนาการ ถูกต้องครับถ้าในเชิงเรื่องของการแพทย์ผมยอมรับเลยครับ ผมยอมรับว่าเรื่องของการแพทย์เนี่ยเป็นอย่างนี้แต่ผมถามว่าร้านกัญชาที่เปิดตอนนี้เกลื่อนเลยเนี่ย การแพทย์ตรงไหนคุณอนุทินช่วยตอบผมหน่อยครับว่าไอ้ร้านร้านกัญชาที่เปิดให้สูบเนี่ยเปิดขายเนี่ยมันคือการแพทย์ตรงไหนครับ ช่วยบอกผมหน่อยสิครับ มันคือการแพทย์ตรงไหนครับ หรือเอาแค่การแพทย์มาอ้างเรื่องการแพทย์การแพทย์แต่วันนี้ถ้าเรื่องของการแพทย์คุณก็ต้องไม่ให้เปิดร้านจำหน่ายกัญชาถูกต้องไหมครับและกัญชาต้อง ใช้ในตามแพทย์สั่งเท่านั้นถูกต้องหรือเปล่าก็ถูกแล้วครับว่าวันนี้ถ้าใครใช้กัญชาแล้วแพทย์ไม่ได้สั่งมันคือยาเสพติด แค่นี้เองง่ายๆนะครับอย่าพูดให้ประชาชนนะครับเข้าใจผิดครับ อย่าอ้างครับ มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอย่าอัปเดตให้ฟังครับ